พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ไอการพูดกันเนี่ยจะเอามาเป็นอารมณ์ไม่ได้ถ้าท่านจะมาตั้งใจปฏิบัติกรรมฐาน ท่านสอบ เข้าห้องกรรมฐานตก ไม่มีขันติความอดทนเลยนะสอบตกนะกลับบ้านเถอะอย่าทำ ทำทำเดี๋ยวก็ต้องเลิก อย่าเสียงดังดังติ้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 งอ่ะตื่นตื่นนั่งทำ โอ้ยตื่นหาแล้วตีสามตีสี่นะ อยู่ที่บ้านข้าตื่นต้องสี่โมงเช้า ก็เอาทีนี้หรืออุปสรรคอุปสรรคตรงนี้ใช่ไหม ก็นอนตื่นสายที่จะได้ไปไหนหากินจะได้ไปหมิ่นเงินน้อยไปนั่งคอยวาสนาให้มาหาเอง ท่านผอ.สุนทรเห็นด้วยไหม เอาไม่เห็นตามใจนะนี่อุปสรรคอยู่ตรงนี้ อุปสรรคอยู่ที่ใจเรา ถ้าเราไม่ทำหอสมุดไม่ทำใครจะทำนี่อุปสรรคอยู่ตรงนี้ แต่เราไม่ทำก็อด ตรงนี้เข้าใจหรือไม่ นี่แหละมาที่วัดจังจึงไม่ได้อะไรกลับไปเลย
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง